ลองดูกราฟดัชนี S&P 500 นะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยดัชนีปรับตัวขึ้นมาได้ประมาณ 5% แล้วนะครับ จากจุดต่ำสุดเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะเพื่อน หุ้นหลายๆตัวนะครับก็เริ่ม rebound ขึ้นมาได้แล้วนะครับ วันนี้นะฮะจะพาทุกคนลองมาดูกันหน่อยนะครับว่ากลุ่ม 7 นางฟ้าเนี่ยหุ้นตัวไหนยังคงน่าเก็บอยู่ และถ้าเราลองมาเปรียบเทียบกันระหว่าง 7 นางฟ้า ลองดูงบหลังบ้านแบบเจาะลึกกันหน่อยนะครับ ทั้งอัตราการทำกำไร Free Cash Flow อัตรา PE หนี้นะครับ ใครเนี่ยอยู่ใน position ไหนนะครับ แล้วก็เบอร์ 1 ในตอนนี้เนี่ยเป็นใครนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนนะไปเจาะลึกกันนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนไปดูคลิปนะฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หุ้น 7 นางฟ้าที่เราพูดถึงหลายๆคนก็น่าจะคุ้นกันแล้วนะครับ Apple Amazon Nvidia Microsoft Alphabet Tesla และก็ Meta นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราจะใช้ข้อมูลจากเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ Investing Pro ในการเปรียบเทียบข้อมูลนะเพื่อนๆ เป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้าง global นะฮะ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ใช้บริการเขาอย่างสม่ำเสมอนะเพื่อนๆ ในการนำข้อมูลมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสมัครนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้ามาจากช่องผมนะฮะรับส่วนลดเพิ่มไปเลยนะอีก 15% จากส่วนลดที่มีอยู่แล้วในหน้าเว็บนะครับ on top ไปเลยนะฮะมาดูในส่วนของรายได้นะครับว่าแต่ละบริษัทเนี่ยมีรายได้เป็นอย่างไรนะครับ และนี่นะครับก็เป็นหน้าตาของรายได้แต่ละบริษัทนะเพื่อนๆนับเฉพาะรายได้ที่ยังไม่ได้หักอะไรเลยนะครับ revenue อย่างเดียวนะครับ ถ้าเราลองมาดูเส้นกราฟปราบตามองเร็วๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า Amazon รายได้เยอะสุดนะครับ รองลงมาก็คงเป็น Apple แล้วก็ Google นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เราดูรายได้อย่างเดียวก็ไม่ได้เพื่อนๆ เราจะต้องดูรายได้ที่มันหักค่าใช้จ่ายต่างๆไปแล้วนะครับ เราจะดูค่าหนึ่งของ EBITDA margin นะเพื่อนๆ ก็คือค่าตัวนี้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ค่านี้คืออะไรนะ ก็คืออัตราการทำกำไรนะเพื่อนๆ อัตราการ สร้างนะครับรายได้ที่เป็นเงินสดนะ โดยเราจะคิดเป็นอัตรานะเพื่อนๆ ก็คือคิดใน 100% นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าหุ้นอย่าง NVIDIA เนี่ยมีอัตราที่สูงมากๆนะครับ คืออัตราการทำกำไรสูงถึง 63% นะครับ ก็คือ Margin เนี่ยสูงมากๆนะครับ ตามมาด้วยอันดับ 2 นะครับ ก็คือ Microsoft นะเพื่อนๆ Margin นะครับอยู่ที่ประมาณ 54.3% นะครับ และตามมาด้วยอันดับที่ 3 นะก็คือ Meta นั่นเองเพื่อนๆ ประมาทไม่ได้เลยนะฮะ Meta แพลตฟอร์ม Facebook ที่เราใช้งานกันอยู่ทุกๆวันครับ Margin สูงมากนะครับ แล้วก็หักต้นทุนการขายเหล่านั้นไปแล้วนะฮะ ก็ยังถือว่ายังมีอัตรา Margin ที่สูงมากๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ และตามมาด้วยนะฮะ Alphabet แล้วก็ Apple นะฮะ ในส่วนของ Amazon เนี่ยอัตรา Margin ค่อนข้างน้อยมากๆนะเพื่อนอยู่ที่ประมาณเกือบ 19% ครับและที่ต่ำที่สุดนะครับเพื่อนๆก็คือ Tesla นั่นเองนะครับอยู่ที่ประมาณ 13% เท่านั้นเองนะครับ ค่าเหล่านี้นะเพื่อนๆมันเป็นค่าณปัจจุบันครับเพื่อนๆในอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับหุ้นบางตัวอาจจะมีอัตราการสร้างรายได้ที่มากขึ้นหักค่าต้นทุนการขายอะไรพวกนี้ที่มันอาจจะลดลงนะครับมันก็อาจจะแซงขึ้นมาได้แต่ณปัจจุบันวันที่ผมทำคลิปอยู่นะเพื่อนๆปลายเดือนเมษายนครับค่าเหล่านี้มันบ่งชี้ได้แล้วนะครับว่าบริษัทที่มีอัตราการรักษา กำไรนะครับแล้วก็มีอัตราการสร้างเงินสดได้ดีที่สุดนะครับณตอนนี้นะฮะก็คือ NVIDIA นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ใครที่เป็นสาวก NVIDIA ก็น่าจะสบายใจได้นะครับถ้าเอา NVIDIA ไปเทียบในทุกๆอุตสาหกรรมนะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ NVIDIA นะครับถัดมา factor ที่เราจะมาเปรียบเทียบให้กับทุกคนนะครับเพื่อนๆก็เอา EBITDA margin เทียบกับ average EPS growth 10 ปีย้อนหลังนะครับหุ้นไหนสามารถสร้างกำไรต่อหุ้นได้มากที่สุดนะฮะ อันดับที่1นะเพื่อนๆ EPS growth ได้ดีที่สุดนะครับก็คือหุ้นของ Amazon นั่นเองนะเพื่อนๆ10 ปีที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ 160% นะครับถือว่าสูงมากๆนะครับการสร้างกำไรต่อหุ้นได้ดีมากๆนะครับตามมาด้วยอันดับที่2นะก็คือ NVIDIA นั่นเองนะฮะอันดับที่3นะครับก็คือ Tesla นะครับถือว่าสร้างกำไรต่อหุ้นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับและอันดับที่4นะฮะก็คือ META นะครับ META เนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนไม่ว่าจะเปรียบเทียบ factor ไหนนะครับและหุ้นที่ EPS growth ได้ค่อนข้างน้อยนะฮะกำไรต่อหุ้นน้อยนะครับนั่นก็คือหุ้นอย่าง Apple นั่นเองนะฮะอยู่ที่ประมาณ 16% นะครับดูอัตรากำไรดูผลกำไรกันมาเยอะแล้วนะเพื่อนเราลองมาดูกันหน่อยนะครับอันถัดไปที่เราจะเทียบให้ทุกคนได้เห็นนะนั่นก็คือ Free Cash Flow Yield นั่นเองเพื่อนๆหุ้นตัวไหนมี yield นะครับสูงก็แสดงว่ามีกระแสเงินสดในมือที่พร้อมลงทุนต่อพร้อมซื้อกิจการมากขึ้นเท่านั้นนะเพื่อนๆอันดับที่1กลับเป็นหุ้นอย่าง META นะครับที่สูงเลยนะฮะ Free Cash Flow Yield อยู่ที่ประมาณ 4% นะครับและก็หุ้นอื่นๆก็ไล่ๆกันไปนะเพื่อนอย่าง Apple เนี่ยมี Free Cash Flow Yield 3.1 นะครับ Amazon 1.7 Nvidia 2.3 Microsoft 2.4 Google 3.7 Tesla นะครับน้อยที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.8% นะครับก็ถือว่าหุ้นเหล่านี้นะครับก็มีกระแสเงินสดเยอะกันแทบจะทุกตัวนะครับลดหลั่นกันไปนะอันนี้เพื่อนๆลองดูประกอบพิจารณานะผมอาจจะไม่ได้ตัดสินนะครับว่าใครดีที่สุดณตอนนี้นะครับให้กราฟสถิติเหล่านี้เป็นตัวบอกแล้วกันนะครับแล้วถ้าเราลองมาพิจารณาหนี้ล่ะนะครับเป็นอย่างไรบ้างหนี้นะครับเพื่อนๆก็คือแท่งสีเขียวออกไปทางเหลืองนะครับบริษัทไหนมีหนี้มากที่สุดนะ อันดับที่1นะครับเพื่อนๆ Amazon ครับเนื่องจากว่าเขามีสินค้าคงคลังค่อนข้างเยอะนะหนี้ค่อนข้างสูงนะเพื่อนๆและหนี้ของ Amazon นะครับอยู่ที่ประมาณ155 billion นะครับอันดับที่2รองลงมานะครับนั่นก็คือหุ้นอย่าง Microsoft นะเพื่อนๆเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เป็นหลักนะแต่หนี้ค่อนข้างสูงนะอยู่ที่ประมาณ102 billion ครับอันดับที่3ก็คือ Apple นะอันนี้เข้าใจได้นะครับเพราะว่ามีต้นทุนในการผลิตสินค้านะเพื่อนๆแล้วก็สินค้าของเขาเนี่ยมีหลากหลายนะต้องสต็อกสินค้าด้วยนะครับหนี้เขาอยู่ที่ประมาณ96 billion นะครับและตัวถัดมานะครับที่หนี้ค่อนข้างเยอะนะนั่นก็คือ META นะครับอยู่ที่ประมาณ49 billion นะครับ หุ้นอย่าง Tesla นะเนื่องจากว่ารายได้เขาไม่ได้มากเท่ากับตัวอื่นเนาะถ้าเทียบสัดส่วนหนี้แล้วนะครับ Tesla ก็มีหนี้อยู่ที่ประมาณ13 billion นะแล้วก็หุ้นที่มีหนี้น้อยมากๆนะเพื่อนๆแปลกใจมากนะครับ แต่ก็เข้าใจได้นะ NVIDIA นะครับมีหนี้อยู่ที่ประมาณ10 billion เท่านั้นเองถ้าเทียบกันระหว่าง7นางฟ้าทั้งหมดนะครับหุ้นที่ safe ที่สุดในเรื่องของหนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ไร้กังวลเลยนะครับนั่นก็คือหุ้นของ NVIDIA นั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับ มูลค่าแต่ละตัวแพงมากแค่ไหนเราเทียบกันให้เพื่อนๆเห็นระหว่าง PE forward นะเพื่อนๆก็คือแท่งสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ price per book นะฮะมูลค่าทางบัญชีนะครับค่ายิ่งสูงยิ่งแพงนะครับทั้งคู่เลยนะฮะ เพื่อนๆลองมาดูที่แท่งสีฟ้าก่อนนะครับหุ้นที่แพงที่สุดมากณตอนนี้นะครับนั่นก็คือหุ้นของ Tesla นะเพื่อน forward PE อยู่ที่ประมาณ120 เท่านะซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยนะครับรายได้ค่อนข้างน้อยแต่มูลค่าทางบัญชีแล้วก็อัตรา forward PE เนี่ยสูงมากนะครับถ้าเทียบกับหุ้นตัวอื่นครับและหุ้นตัวที่2ที่แพงรองลงมาเลยนะครับนั่นก็คือ Microsoft Amazon แล้วก็ Apple นะฮะพอๆกันนะเพื่อนๆ forward PE อยู่ที่ประมาณ28เท่า29เท่าแล้วก็ประมาณ29เท่านะครับสำหรับ Microsoft นะครับในส่วนของ Nvidia เนี่ยอยู่ที่ประมาณ23เท่านะครับ Google อยู่ที่ประมาณ18เท่านะครับแล้วก็ Meta เนี่ยอยู่ที่ประมาณ20เท่านะครับสำหรับ forward PE นะครับส่วน price per book นะเพื่อนๆ Apple เนี่ยแพงที่สุดนะครับตามมาด้วย Nvidia นะครับแล้วก็ตามมาด้วยหลายๆตัวที่พอๆกันครับ Amazon Microsoft Google นะครับแล้วก็ Meta นั่นเองนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ที่ผมเอามาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะครับมันแค่ส่วนหนึ่งนะครับจริงๆมันยังมีอีกหลาย factor เลยนะเพื่อนๆที่ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบเทียบพื้นฐานของหุ้นนะครับเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะฮะมีหุ้นในใจหรือยังนะครับว่า7นางฟ้านี้นะครับหุ้นไหนจะเข้าไปนั่งอยู่ในใจของทุกๆคนนะครับลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ผมไม่ตัดสินนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่ขอฟันธงนะว่าหุ้นไหนดีที่สุดนะครับมีแต่หุ้นที่เรารับความเสี่ยงได้นะครับและหุ้นที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของโมเดลธุรกิจนะครับอัตราการสร้างกำไรอัตรา forward PE นะครับแล้วก็ performance ในอดีตที่ผ่านมานะเพื่อนๆลองเอาไปเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณากันดูนะฮะ7นางฟ้านี้นะเพื่อนๆก็เป็น7มหาอำนาจนะครับในตลาดหุ้นอเมริกาซึ่งเป็น7ตัวที่ เป็นตัวที่ลากดัชนีขึ้นหรือลงนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นนะเพื่อนๆใครที่อยากได้ 7 หุ้นเหล่านี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้นะครับ ลองดูราคาหน่อยนะครับว่าราคาเนี่ยขึ้นไปมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราจะเข้าเก็บตอนนี้ยังทันอยู่หรือเปล่านะฮะเริ่มกันที่หุ้น Apple นะเพื่อนๆ Apple ก็ถือว่าเด้งขึ้นไปได้นะครับพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเทียบกับแกลบที่เขายังมีช่องว่างอยู่กว่าจะถึงไฮเดิมเนี่ยก็ถือว่ามีแกลบค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆแต่ก็ต้องผ่านแนวต้านอีกหลายแนวเลยนะครับกว่าจะไปถึงแนวต้านเดิมนะเพื่อนๆก็ถือว่ายังคงมี upside อีกประมาณ 23% นะแต่เพื่อนๆก็อย่าลืมเรื่องอัตราภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ที่ยังคงมีอยู่นะว่าอาจจะส่งผลกระทบได้ทุกเมื่อนะฮะและราคาหุ้นอาจจะผันผวนได้ทุกเมื่อนะครับแต่หากเราเป็นนักลงทุนสายระยะยาวนะเพื่อนๆโอกาสในตอนนี้นะครับก็เหมือนเป็น โอกาสที่ทำให้เราได้สะสมของนั่นเองนะครับ Apple ผ่านไปนะครับถัดไปเราไปดูที่ตัวที่2นะ Amazon นะครับ สำหรับ Amazon เองนะครับเพิ่งจะกลับตัวได้นิดเดียวนะครับถือว่าขึ้นได้น้อยกว่า Apple เมื่อกี้นะครับเก็บได้นะครับยังคงคาดหวังได้อยู่นะเพื่อนๆเนี่ยราคายังมี upside อีกประมาณเกือบ 30% นะครับต้องผ่านแนวต้านอีกประมาณ2แนวนะครับ Amazon ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มี performance ค่อนข้างดีนะลองดู ที่ผมเปรียบเทียบให้เมื่อตะกี้นะครับแม้ว่าหนี้จะเยอะไปหน่อยนะครับแต่อัตราการ growth ของ EPS ก็ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆมันมีดีมีเสียนะไม่มีหุ้นตัวไหนที่ดีที่สุดนะมันมีแต่หุ้นที่เรารับได้นะครับเพื่อนๆลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันนะครับในส่วนของแนวรับเนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูตามราคาตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ผมอาจจะไม่ได้บอกแนวรับที่ชัดเจนนะครับเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่ามันเด้งขึ้นมามากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับตัวถัดไปนะ Microsoft ในส่วนของ Microsoft นะฮะเพื่อนๆก็ถือว่ายังคงเด้งขึ้นมาได้นิดเดียวอยู่นะเพื่อนๆก็ยังคงเหลือ upside อีกค่อนข้างเยอะนะกว่าจะถึง high เดิมนะครับยังคงมี upside อีกประมาณ 21% นะครับนี่นะครับ Microsoft ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่พื้นฐานงบการเงินค่อนข้างแข็งแกร่งนะเพื่อนๆแม้ว่าราคาจะวิ่งช้ากว่าหุ้น7นางฟ้าตัวอื่นก็ตามนะครับและตัวถัดไปนะ Google นะลองมาแวะหน่อยนะครับ Google ล่าสุดก็เพิ่งประกาศไตรมาสออกมาด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามนะครับหรือเพื่อนๆสมาชิกช่องคนไหนนะ ได้เข้าไปดูโพสต์ที่ผมโพสต์ในสมาชิกช่องแล้วนะก็น่าจะเห็นนะครับว่างบ Google ที่ประกาศออกมาเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็รายได้เติบโตในทุกภาคส่วนนะครับ Google ในตอนนี้เนี่ยราคาก็ยังถูกอยู่มากๆนะเพื่อนจากอัตรา forward PE ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะและราคาก็มาติดแนวต้านตรงนี้นะถ้าเราพิจารณาจนถึง ไฮเดิมตรงนี้นะครับก็ยังมี upside อีกประมาณ 28% นะครับก็ Google เนี่ย จริงๆไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะทุกคนต้องใช้แอปพลิเคชันของ Google นะ Google Search YouTube Android นะครับโอ้อีกหลายอย่างเลยนะที่เราขาดไม่ได้สำหรับ Google นะฮะและถัดไปนะ Meta META นี่ก็เป็นหมามืดเหมือนกันนะเพื่อนๆหลายคนอาจจะมองข้าม META ไปนะครับแต่งบหลังบ้านดีมากๆเพื่อนๆลองสังเกตเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะฮะ META ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ2วันติดนะครับแล้วก็เป็นแท่งที่ค่อนข้างยาวนะเพื่อนแสดงว่ามีแรงช้อนซื้อกลับเข้ามาแล้วนะครับรอดูนะว่า META จะกลับไปยืนจุดเดิมได้ไหมนะฮะแต่ก่อนจะกลับไปยืนจุดเดิมได้นะครับมันยังคงมี upside อีกประมาณเกือบ 40% เลยนะถือว่าเป็นการปรับตัวลงที่ค่อนข้างมากนะสำหรับ META นะครับ นี่นะถ้าใครสนใจนะเพื่อนลองเอาไปทำการบ้านเพิ่มก็ได้นะอาจจะไม่ต้องเชื่อข้อมูลทั้งหมดที่ผม นำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ก็ได้นะครับแต่จากสถิติที่ผ่านมานะมันบอกไว้อย่างนั้นนะครับและตัวสุดท้ายที่เราจะพิจารณากันนะครับ ก็คือหุ้นของ Tesla จากป๋าอีลอน มัสก์นั่นเองนะ Tesla ก็ยังคง sideway อยู่นะเพื่อนๆก็บวกขึ้นมา2วันติดเช่นเดียวกันนะครับ Tesla เนี่ยก็ถือว่าลงมาได้เยอะมากนะครับจากต้นปีนะครับแต่ถ้าจะกลับไป high เดิมเนี่ยมี upside อีกเกือบ 90% เลยนะแต่ก็ต้องผ่านแนวต้านอีกตั้ง4แนวนะเพื่อนๆนะครับตอนนี้254นะฮะราคานะครับต้องผ่านแนวต้าน1 2 3 4นะครับ Tesla เนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นกังวลเลยนะครับในเรื่องของยอดขายนะครับ ยอดขายชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่รายได้ทางภาคของEnergy ของเขากลับเติบโตนะเพื่อนๆการประกาศไตรมาสล่าสุดของ Tesla ที่ประกาศออกมานะครับนักลงทุนกลับชอบใจซะอย่างนั้นนะครับแม้ว่ายอดขายรถ ดิ่งลงนะครับแต่ยอดขายทางด้าน Energy เริ่มเห็นทิศทางนะเริ่มโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ อันนี้นะมันก็ต้องพิสูจน์ฝีมือกันยาวๆนะครับการที่ CEO มีภาพลักษณ์ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับการเมืองไม่แน่ใจว่าจะทำให้ Tesla ผันผวนต่อไปหรือโดนเทอีกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Tesla ก็มีศักยภาพและถือเป็นหนึ่งหุ้น growth ที่ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะสนใจอยู่นั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการบอกเล่านะครับการนำมาแบ่งปันกันนะสำหรับหุ้น7นางฟ้า นะครับที่นำมาบอกเพื่อนๆนะครับในวันนี้นะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะแวะมาบอกกันประมาณนี้นะครับและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ